ฟีเจอร์ใหม่ใน Gemini Photo to Video ปรับภาพนิ่งเป็นภาพเคลื่อนไหวให้มีชีวิตได้ในพริบตา เดี๋ยววันนี้เดียน่าจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ตื่นรู้เรื่องไอทีทุกเช้าไปกับ Awake รายการที่ทำให้ทุกคนทันทุกข่าวไอที ตอนนี้นะคะ Google เขาเปิดตัวฟังก์ชันใหม่ให้ผู้ใช้งาน Gemini สามารถเปลี่ยนภาพนิ่งเป็นวิดีโอความยาว 8 วินาที พร้อมกับเสียงประกอบอัตโนมัติผ่านโมเดล Veo 3 ที่พัฒนาโดย DeepMind ค่ะ สามารถอัปโหลดภาพเลือกวิดีโอจากเมนู และพิมพ์คำอธิบายได้ด้วยนะ เช่น เอฟเฟกต์เคลื่อนไหวและเสียง หลังจากนั้นนะคะ ระบบจะประมวลผลและสร้างวิดีโอให้แบบอัตโนมัติเลยค่ะ แต่ฟีเจอร์นี้ค่ะ ขอให้บริการเฉพาะผู้สมัครใช้งาน Google AI Pro เท่านั้นนะ สายวิดีโอตัดต่อนะคะ มีฟีเจอร์นี้บอกเลยว่าทำงานรวดเร็ว สะดวกสบายสุดๆ จากรูปนิ่งนะคะ กลายเป็นคอนเทนต์เคลื่อนไหวที่มีชีวิตขึ้นมาได้ทันทีเลยค่ะ แต่ถ้าใครอยากจะดูวิดีโอให้ลื่นไหล ทันสมัยเหมือน AI เนี่ยต้องอัปเกรดจอให้ชัดกว่าเดิมนะคะ และจอในยุคนี้ค่ะ บอกเลยว่าเขามีความสามารถบางอย่างที่แอบซ่อนไว้ที่หลาย ๆ คนยังไม่รู้ และความสามารถนั้นก็คือ จอ gaming ที่ OC ได้โดยไม่ต้องพึ่งซอฟต์แวร์ แค่เปิดเมนูก็พุ่งไปเลยจาก 180 Hz เป็น 200 Hz ได้ในทันที หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าจอมอนิเตอร์ gaming ในยุคนี้เนี่ยเขาแอบซ่อนพลังพิเศษ ที่เรียกว่า Overclock Refresh Rate เอาไว้ ให้เราได้ใช้งานโดยไม่ต้องลงซอฟต์แวร์เพิ่มเลยแม้แต่นิดเดียว จากเดิมนะคะที่หลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกับตัวเลข Refresh Rate แบบมาตรฐาน แต่จริง ๆ แล้วค่ะ มีจอมอนิเตอร์บางรุ่นที่สามารถดันความลื่นไหลให้สูงขึ้นไปได้อีก ยกตัวอย่างเช่น AOC 22B30HM2 เนี่ยสามารถดันจาก 100 Hz มาเป็น Overclock ได้ถึง 120 Hz หรือแม้แต่ AOC 27G4 จาก 180 Hz สามารถดัน Overclock ได้สูงสุดถึง 200 Hz เลยค่ะ เพียงแค่ทำ 2 ขั้นตอนง่ายๆนี้เลย 1. ใช้สาย HDMI หรือ DisplayPort ตามเวอร์ชันที่จอรองรับ 2. เข้าจอเมนูแล้วเปิดโหมด Performance หรือ Overclock เพียงเท่านี้นะคะก็สามารถเปิดศักยภาพจอได้แบบเต็มสปีด พร้อมรองรับ FPS สูงในเกม แบบไม่เสียเฟรมแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวค่ะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะสัมผัสประสบการณ์เล่นเกมแบบไม่มีสะดุด ต้องตัวนี้เลยกับ AOC 27G4 รุ่นนี้นะคะเป็นอีกรุ่นที่น่าจับตามองมาก ด้วยสเปคระดับ e-sport ที่มาพร้อมกับหน้าจอ 27 นิ้ว FHD 180 Hz Panel Fast IPS ที่เร็วกว่า IPS ทั่วไปถึง 4 เท่า ตอบสนองไว รองรับ G-Sync Compatible มาพร้อมกับ HDR10 และ Super Color สีจัดแสงคม เขาสามารถปรับจอได้ครบค่ะ ทั้งสูง เอียง หมุน รองรับ gaming แบบทุกสไตล์เลย รุ่นนี้นะคะจึงเหมาะกับเกมเมอร์สาย FPS และ Racing ค่ะ ที่ต้องการความเร็วและความแม่นยำแบบเฟรมต่อเฟรม ส่วนใครนะคะที่กำลังมองหาจอ gaming ไซส์เล็กแต่พลังเกินตัวเนี่ย ขอแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ กับ AOC 22B30HM2 รุ่นนี้เข้ามาพร้อมจอ gaming ขนาด 11.45 นิ้วค่ะ มาพร้อมกับฟีเจอร์แบบเกินราคาเลย เหมาะสำหรับเกมเมอร์ที่ต้องการความลื่นไหลในราคาประหยัด ที่มาพร้อมกับ Refresh Rate 120 Hz ตอบสนองไว 1 millisec MPRT ลดภาพเบลอในเกม Action หรือ FPS รองรับ Adaptive Sync ลดอาการภาพฉีกหรือกระตุก Panel VA มุมมองกว้าง 178 องศา สีไม่เพี้ยนเมื่อมองจากด้านข้าง ดีไซน์ขอบบาง 3 ด้าน เหมาะสำหรับการตั้งหลายจอ ลดแสงสีฟ้าและการกระพริบป้องกันอาการตาล้าค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ AOC 22B30HM2 เนี่ยเหมาะมาก ๆ เลยสำหรับคนที่อยากจะเริ่มเล่นเกมอย่างลื่นไหลในราคาที่คุ้มค่า หรือใครที่อยากจะได้จอที่ทั้งเร็ว ทั้งคม และเร่งได้เกินขีดจำกัดนะคะ ก็จะต้องเป็นตัว AOC 27G4 เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยเขารองรับ Refresh Rate สูงถึง 120 Hz แบบ Overclock โดยที่ไม่ต้องลงซอฟต์แวร์เลยค่ะ เพียงแค่เปิดใช้งานผ่านเมนูจอ ใช้สาย HDMI ที่รองรับ ก็สามารถเล่นเกมได้แบบเฟรมลื่นๆ ได้ทันทีค่ะ โอ้โห ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นของแรงที่เกิดมาเพื่อเกมเมอร์ตัวจริงโดยเฉพาะเลยค่ะพบกับข่าวไอทีที่น่าสนใจได้ทุกวันอังคารและวันศุกร์ข่าวไวเข้าใจง่าย สไตล์คนไอทีกับ Awake ที่ Advice ครับ